เจ้างามเหลือเกินข้าไม่คิดเลยว่า ชีวิตนี้ของข้าจะตะโพรบ
ตังค์ใครวะ เดี๋ยว มึงฟังกูนะ เงินที่หล่นเมื่อกี้ เงินมึง คนบ้าอะไรขโมยตัวเอง เออ
เหนื่อย เหนื่อยจะเรื่องผู้หญิงไม่ได้เลยเขาอะ อะไรอะ ตังใคร ฮะตังใคร ไม่รู้เก็บไปก่อน คนละครึ่งนะไม่งั้นกูพูดนะ ห้ามบอกใครนะ ไม่บอก คนละครึ่งคนละครึ่งเออนี้คบกันได้
เอาแล้วครับ
อย่าบอกใครนะเพื่อน
เสร็จยังไง
จริงๆแล้วที่หญิงจัดเตรียมไว้ให้ก็เพียบพร้อมดีอยู่แล้วนะพะยะค่ะกระหม่อมชื่อสิงแก้วและเพื่อนๆไม่กล้ารบกวนองค์หญิงจันดาราหรอกพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้า
คนบ้าอะไรขโมยตังค์ตัวเอง
ตังของตัวเองอะ ขโมยของตัวเอง